คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนั้นจะมาดูถุงมือที่มาจากโจโจ้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม คือถุงมือแรกคือไซโดนะครับ มันเป็นถุงมือที่ดึงดูดนะครับ มันคือถุงมือที่ดูดคนมา และมันก็มาจากโจโจ้จริงๆคุณผู้ชม นี่ ว้าวมันเป็นถุงมือที่มาจากตัวละครชื่อโอคุยาสึนะครับมา ว้าว เดี๋ยวมันจะมาได้ตี นี่ ซึ่งมันก็เป็นถุงมือที่ดูด ซึ่งในเรื่องมันก็ดูจริงๆครับคุณผู้ชม และมันสามารถทำให้สิ่งนี้มันหายไปได้ อย่างเช่นนี้ แต่ว่าในโจใน Slap Battle มันไม่สามารถทำได้ แค่ดูมา ว้าว แล้วถุงมือต่อไปครับคุณผู้ชม ต่อไปคือถุงมือพระเจ้านะครับ คือ skin คือหยุดเวลามาจากพลัง Stand ของโททาโร่แล้วก็ดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดเวลาดู อืม easy นี่ ว้าว ไว้ก็ผมก็ตก เอฟ ซี ว้าว ไว้ก็ no ก็มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บาย